ช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานสวัสดีครับวันนี้จะพามาดูการใช้กาวซีเมนต์ TOA Premium Tile ปูทับกระเบื้องเดิม ห้องน้ำส่วนนี้เป็นพื้นกระเบื้องเก่าที่ slope นั้นไม่ได้นะครับน้ำไม่ได้ไหลลงไปที่ท่อระบายน้ำทิ้ง วันนี้เราไม่ต้องรื้อกระเบื้องเก่าออกใช้ TOA Premium Tile เป็นกาวซีเมนต์คุณภาพสูงปูทับกระเบื้องเดิมได้ทันทีนะครับนี่คือส่วนหนึ่งของการที่ผสมกาวซีเมนต์เพียวๆเลยนะครับผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาปาดบนกระเบื้องเดิมก่อนนะครับปาดในส่วนต้นของประตูเพื่อให้มันมีความหนาแล้วก็มีความสูงเพื่อดึง slope จากทางประตูเข้านะครับไปลงท่อระบายน้ำทิ้งเพื่อให้เวลาใช้ห้องน้ำนั้นก็สามารถที่จะใช้ห้องน้ำได้ตามสะดวกและก็สบายน้ำไหลลงท่อระบายน้ำทิ้งได้นะครับ ในการปูนั้นก็จะใช้กาวซีเมนต์เพียวๆเลยนะครับปาดลงไปตามพื้นของกระเบื้องเดิมซึ่งกาวซีเมนต์ TOA Premium Tile นั้นจะช่วยเสริมการยึดเกาะเพราะมีความเหนียว แล้วก็มีความคงทนในการยึดเกาะอย่างดีเยี่ยมนะครับเป็นกาวซีเมนต์ที่สามารถปูทับกระเบื้องเดิมได้หรือปูกระเบื้องบนแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ได้ทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับลดการลื่นไหลได้ดีการยึดเกาะที่ดีมากนะครับนี่คือส่วนหนึ่งของการเลือกใช้กาวซีเมนต์ให้ถูกต้องกับประเภทของการใช้งานนะครับซึ่งตอนนี้ทีมงานช่างเบสซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทีมงาน Service Terrace Construction นะครับก็ใช้ปูนกาวหรือกาวซีเมนต์ TOA ถุงสีทองหรือ TOA Premium Tile นั้นปาดลงไปบนพื้นกระเบื้องจนเต็มเนื้อที่นะครับเห็นไหมครับว่าเนื้อกาวที่ผสมนั้นจะมีความเหนียวแล้วก็มีความหนืดพอสมควรนะครับแต่ก็มีเวลาให้สามารถทำงานได้อย่างคล่องตัวนะครับการใช้เกรียงของเขานั้นก็จะเป็นเกรียงใบโพอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเกรียงหวีนะครับว่าจะปาดเรียบแล้วก็ปาดเป็นร่องหวีได้เพื่อให้ slope นั้นลงไปอย่างที่ผมชี้ให้ดูนะครับจุดของนะครับห้องน้ำนั้นท่อระบายน้ำทิ้งอยู่ตรงในติดกับอ่างอาบน้ำนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้การทำงานต้องปูอย่างดีเพื่อให้ slope นั้นได้ตามต้องการนะครับซึ่งนั่นหมายถึงว่าเป็นความชำนาญของช่างแล้วก็ต้องใช้ระดับน้ำในการจับระดับเพื่อให้น้ำนั้นไหลลงไปท่อระบายน้ำทิ้ง หลังจากที่ใช้ปูนกาวนะครับปาดบนกระเบื้องเดิมจนเต็มแล้วนะครับก็จะนำกระเบื้องที่เตรียมไว้ ในปัจจุบันนั้นกระเบื้องไม่ต้องจุ่มน้ำนะครับเพราะกระเบื้องที่ทำมากับกาวซีเมนต์ที่ผลิตมานั้นสามารถนำกาวซีเมนต์ที่ผสมตามสัดส่วนอย่างถูกต้องนั้นนำมาไล้หลังกระเบื้องอีกชั้นหนึ่งนะครับเท่ากับเป็นการยึดเกาะ2ด้านนะครับด้านหนึ่งปาดลงไปพื้นบนพื้นกระเบื้องเดิม อีกด้านหนึ่งก็มาปาดบน หลังกระเบื้อง ซึ่งการปาดสังเกตไหมครับว่าใช้เกรียงใบโพก็จริง แต่เกรียงใบโพที่อีกด้านหนึ่งเป็นเกรียงหวี เพราะเป็นความถนัดและความชำนาญของช่างในการปูนะครับนี่ครับเขาก็มีเทคนิคในการทำให้มันเกิดเป็นหยัก แล้วก็เพิ่มความหนาเพื่อให้เวลาปูนั้นนะครับ ปูนกาวก็จะขยายออกไปข้าง แล้วทำให้การยึดเกาะระหว่างปูนกาวกับกระเบื้องเดิม กับกระเบื้องใหม่ นั้นยึดเกาะติดแน่นนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของเป็นการปูนะครับ วันนี้เรามาดูการปูตามวิถีช่างนะครับ เราไม่ได้อาจจะไม่ได้ใช้เกรียงหวีอย่างที่กำหนดไว้ตั้งแต่ต้น 100% นะครับ แต่ว่าเกรียงที่เขาใช้นั้นเป็นเกรียงใบโพนะครับ ก็สามารถที่จะมาได้นะครับ มาปูได้ค้อนที่ใช้เคาะก็อาจจะไม่ได้ใช้ค้อนยางครับ เป็นค้อนที่ใช้เขาเรียกว่าถนัดมือ น้ำหนักการเคาะนั้นก็จะทำให้ ได้ระดับนะครับ ซึ่งการจับระดับนั้นนะครับ ช่างเบสก็จะใช้ระดับน้ำในการวางเพื่อถ่ายระดับจากหน้าประตูห้องน้ำเพื่อให้ slope นั้นไหลไปอยู่ตรงแนวของ อ่างอาบน้ำนะครับ ซึ่งมีจุดของท่อระบายน้ำทิ้งอยู่ที่นั่นนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของการใช้กาวซีเมนต์อย่างถูกต้อง และก็ถูกวิธีด้วย TOA Premium Tile นะครับ TOA Premium Tile ก็คือกาวปูกระเบื้องเซรามิก ซึ่งเป็นตัวคุณภาพสูงนะครับ เป็นกาวคุณภาพสูงจาก TOA TOA นั้นมีกาวอยู่ 3 รุ่น คือกาวทอง กาวแดง แล้วก็กาวเขียวนะครับ เลือกใช้กาวอย่างถูกต้องกับหน้างานนะครับ นี่คือคุณสมบัติหลักๆของ TOA Premium Tile นะครับ ปูได้ทั้งกระเบื้องแผ่นใหญ่ แล้วก็กระเบื้องแผ่นเล็กนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าปูได้ยึดเกาะได้ดีเยี่ยมนะครับหลังจากปูแห้งตามระยะเวลาที่กำหนดแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับสองอะไรหนึ่งสาวกับหนึ่งหนุ่มก็ทำหน้าที่ในการยาแนวนะครับ ยาแนวก็จะออกสีเหลืองๆเพื่อให้เข้ากับตัวเนื้อกระเบื้องหรือสีของกระเบื้องนั่นเองนะครับ ยาแนวลงไปตามร่องยาแนวนะครับ ปาดลงไปแล้วก็เดี๋ยวก็จะทำความสะอาดในส่วนของ ขอบ ยาแนวหรือขอบกระเบื้องที่ยาแนวลงไปนะครับ ก็จะได้กระเบื้องใหม่ที่ปูทับกระเบื้องเดิมด้วยกาวซีเมนต์ TOA Premium Tile นะครับ ท่านที่สนใจสามารถหาซื้อ TOA ได้ทั้งกาวทอง กาวแดง และก็กาวเขียวได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายของ TOA ทั่วประเทศนะครับ สอบถามได้ที่ 02 33 55 777 นะครับ ย้ำนะครับ โทรไปสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของกาวซีเมนต์เคมีก่อสร้างได้ที่ TOA Call Center นะครับ 02 33 55 777 นะครับ แล้วก็วันนี้ TOA ก็มีการพัฒนาช่าง มีการพัฒนาทีมงานเพื่อรองรับตั้งแต่การทาสีการปูกระเบื้อง การทำยิปซัมนั้นครบเครื่องเรื่องเคมีก่อสร้างสีทาบ้านนะครับ นึกถึง TOA ครับ 02 33 55 777 นะครับ หรือคิดอะไรไม่ออกก็ติดต่อมาได้ที่ช่างรู้คู่บ้าน 091-789-3563 ทุกปัญหาบ้านมีคำตอบทุกเรื่องของการใช้กาวซีเมนต์เคมีก่อสร้างนั้นมีคำตอบกับรายการช่างรู้คู่บ้าน ขอบคุณ TOA ที่มีวัสดุดีๆมาให้ทุกคนได้เลือกใช้กันขอบคุณมากครับ